สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว พระรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับ ถือเป็นพระเกจิอาจารย์ อีกองค์หนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับในแดนอีสานนะครับ ท่านเป็นสุดยอดเกจิอาจารย์ที่มีวิชาอาคม มีตบะญาณทิพย์อันแก่กล้ามากนะครับ หลวงปู่หมุนท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ ทั่วประเทศนะครับ องค์นี้ก็เป็นรูปหล่ออีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ผมได้เช่าหามานะครับ ผมก็ไม่แน่ชัดนะครับว่า รูปหล่อองค์นี้จะสร้างในปีไหนนะครับ เป็นรุ่นอะไรนะครับ พอดีไปเจอในแผงพระนะครับ ก็เลย ลองเช่าหามาดูนะครับ มองดูองค์รวมคร่าวๆของรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะครับ องค์รูปหล่อนะครับ ถือว่าจะสร้างได้ดีนะครับ มีความสวยงามสมบูรณ์นะครับ รูปเหมือนท่านมีความคมชัดนะครับ คมชัดลึกนะครับ เส้นจีวรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปประคำนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ มีความคมชัดมากครับ อันนี้เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่พอจะมีความรู้นะครับ เกี่ยวกับรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะครับ ก็แนะนำผมได้นะครับ ว่าองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนรุ่นอะไรนะครับ จะสร้างในปีไหนนะครับ ผมเห็นรูปหล่อท่านมีความสวยงามดีนะครับ ผมก็เลยเช่าหามานะครับ ปกติจะอยู่ในกรอบนะครับ พอดีผมแกะออกมาศึกษาดูนะครับ จะมีสลักว่า หลวงปู่หมุนนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ข้างล่างใต้ฐานนะครับจะมีต่อโค้ดนะครับ รหัสโค้ดจะเป็น1811นะครับ แล้วก็จะมี ตัวโค้ดนะครับ แล้วก็มีร่องรอยการตะไบ ใต้ฐานนิดนึงนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับ ปัจจุบัน ราคาเช่าหาก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ เป็นพระที่ได้รับความนิยม อีกองค์หนึ่งนะครับ สวยนะครับรูปหล่อองค์นี้สวย พระมีความคมชัดลึกนะครับ เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ เส้นจีวรต่างๆริ้วจีวรนะครับ มีความคมชัดนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับองค์นี้ หลวงปู่หมุน บ้านจานจังหวัดศรีสะเกษสุดยอด แห่งเกจิอาจารย์แห่งแดนอีสานนะครับ ครับ อันนี้ผมก็ ขออนุญาต รีวิวเพียง แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ